ทุกคนมาดูครับดูมุมนี้แม่งโคตรเท่ นี่ครับซาซึเกะยืนเคียงข้างกับนารูโตะนะครับ นี่ครับบอลสัตว์หางปัง โคตรจะโหดมาต่อด้วยซูซาโนโอะเชลูไอ้เชี่ยมุมนี้แบบโคตรเท่ผมบอกเลยแล้วก็มีอาจารย์แบบมีอาจารย์คาคาชิยืนอยู่ข้างหลัง แม่เป็นอะไรที่แบบสุดจัดจริงๆว่ะทุกคนเอาล่ะครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew PaKorn กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนวันนี้นะครับเราก็อยู่ในแบบ All Star Tower Defense กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็ในวันนี้นะครับเราก็มากับทีมนินจาโคโนฮะทีม7นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าทีม7เนี่ยคือทีมในตำนานนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นทีมที่โหดที่สุดในโคโนฮะแล้วมั้งนะในเรื่องของนารูโตะนะทุกคนก็คือแบบแต่ละคนนี่มีพลังสุดจัดประหลัดบอกนะครับอย่างเช่นอาจารย์คาคาชิเนี่ยนะครับก็มีประวัติก็คือได้เป็นโฮคาเงะรุ่นที่5นะครับแล้วก็ได้สืบทอดเนตรวงแหวนมาจากเพื่อนนะครับนั่นก็คือโอบิโตะนั่นเองนะครับแล้วก็คาคาชิเนี่ยสามารถเรียกซูซาโนโอร่างสมบูรณ์ได้ด้วยนะครับก็คือบินได้ด้วยนะครับแบบสุดจัดประหลัดบอกเลยนะครับแล้วก็นารูโตะนะครับนารูโตะก็เป็นพระเอกของเรื่องแน่นอนมันต้องโหดอยู่แล้วนะครับชายผู้มีพลังของ9หางนะครับและตอนนี้ก็มีพลังของเซียน6วิถีด้วยนะครับตอน6ดาวนะครับแล้วก็ซาซึเกะครับชายผู้มากับเนตรสังสาระแล้วก็เนตรวงแหวนนะครับแล้วก็สามารถเรียกซูซาโนโอะร่างสมบูรณ์ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ซากุระนะครับหญิงสาวผู้มีพละกำลังนะครับเป็นถึงลูกศิษย์ของซึนาเดะนะครับโฮคาเงะรุ่นที่5นั่นเองนะครับทุกคนโอเคก็ทีมนี้บอกเลยว่าประวัติเขาเนี่ยสุดจัดประหลัดบอกนะเราก็จะรวมทีมนี้นะครับไปลง Infinity กันนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าการลง Infinity ของเราเนี่ยเราต้องชวนทุกคนนะครับมาทายผลกันนะครับว่าทีม7เนี่ยนะครับจะสามารถไปลง Infinity ได้กี่ wave กันนะครับก็อย่าลืมนะครับพิมพ์คอมเมนต์กันมาด้วยอย่าขี้โกงนะครับอย่าขี้โกงแบบว่าไปดูมาก่อนนะครับขอให้ดูถึงตรงนี้แล้วคอมเมนต์เลยนะครับทุกคนแล้วก็ก่อนไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Bew PaKorn ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็ใครอยากดูทีมไหนสามารถคอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์ได้เลยทีมไหนที่น่าสนใจเดี๋ยวเราจะจัดให้แน่นอนนะครับโอเคนะครับตอนนี้เราก็ไปเจอกันในด่านเลยแล้วกันนะครับทุกคนไปกันเฮ้ย ร้านขาย Robux ดีๆราคาถูกอยู่ตรงไหนกันเด้อเนี่ยนั่นไงข้าเจอละร้าน FDz Shop มีบริการเติม Robux ราคาถูกเราไปถึง
กดเพชร map All Star Tower Defense
กด gift game pass แบบ King Legacy บริการกดผลปีศาจ map Blox Fruits หรือ game pass อื่นๆด้วย และยังมีเติมเพชร Free Fire ด้วยนะ และอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Bew PaKorn ด้วยนะครับโอเคแล้วครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันดับแรกนะผมก็จะวางเป็นบลูมาก่อนละกันนะครับทุกคนเพราะว่าเราต้องเก็บตังค์ก่อนนะตอนนี้พี่ทำไมเอาตัวหาตังค์มา2ตัวนี้มันคือทีม7เหรอพี่ ก็ตัวเอามาหาตังค์อ่ะ คอนเทนต์เราคือวางทีม7สู้ไงแต่ว่าตัวเก็บตังค์มาเอาตังค์ไงแล้วก็ลืมให้เครดิตเจ้าของ ID นะครับ ID นี้ก็เป็น ID ของน้องอรัญญานะครับผมถามชื่อเล่นน้องยังไม่ตอบผมก็อ่านตามชื่อเฟซแล้วกันนะครับน้องอรัญญานะขอบคุณมากๆนะครับที่ให้ ID นี้นะครับมาให้เราได้พาทีม7มาลง Infinity นะครับขอบคุณน้องมากๆเลยโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับก็ได้มีตัววิ่งนะครับวิ่งมาถึงตรงนี้แล้วผมยังไม่รู้ว่าผมจะวางใครเอาไว้สู้ดีนะครับแต่ตอนนี้น่าจะเป็นซากุระนะเท่าที่ผมมองนะครับอ่ะผมวางซากุระก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้จัดการโอ้โหแต่ว่าซากุระตีช้ามากเลยครับทุกคนซากุระรับมือไม่ไหวเฉยแต่ไม่เป็นไรนะเราก็ปล่อยเข้าบ้านไปได้นะครับแค่ตัวเดียวเองนะคงไม่มีปัญหาอะไรผมว่าซากุระคงไม่ไหวแล้วแหละซากุระน่าจะเป็นตัวประกอบนะครับตอนนี้เราจะวางเป็นซาซึเกะก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าซาซึเกะเนี่ยสามารถตีตัวแอร์ได้ด้วยนะแต่ว่ารอตังค์แป๊บหนึ่งนะตอนนี้โอเคตัวระหว่างนี้ก็ให้ซากุระเคลียร์ไปก่อนนะครับน่าจะไม่มีปัญหานะครับถ้ามากัน2ตัวแบบนี้นะซากุระเอาอยู่แน่ๆโอเคพอวงมาถึงนะครับผมก็จะวางซาซึเกะแล้วกันผมจะวางตรงนี้นะครับทุกคนเพื่อให้มันตีได้รอบวงนะนี่ฮะซาสึเกะน่าจะเอาอยู่ครับตี6วิแล้วก็ damage แรงมากนะครับโอเคครับตอนนี้มันมีตัวชื่อสีแดงออกมาด้วยนะครับผมก็จะอัพซาสึเกะอีกหนึ่งขั้นนะทุกคนอัพอีกหนึ่งขั้นเพื่อให้มันตีตัวชื่อสีแดงได้นะครับตอนนี้วงก็เพิ่มขึ้นมาเฮ้ยลืมเปิดเอฟเฟกต์ว่ะเปิดเอฟเฟกต์ดูหน่อยแล้วกันนะครับเชลเลอร์ skill แรกของซาสึเกะคือ skill อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูชัดๆหน่อย อ๋อเป็นคาถาไฟนะครับคาถาลูกบอลไฟนะก็คือยังไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่เป็นคาถาแบบว่าเขาเรียกว่าทักทายนะครับคาถาทักทายเฉยนะเดี๋ยวเราวางเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันเพื่อให้มันตีช่วยกันไงมอนจะได้แบบไม่ทะลุทะลวงไปไกลนะครับตอนนี้ซากุระผมเนี่ยเอ้ยดู skill ซากุระบ้างดีกว่าเชดต่อยพื้นครับซากุระก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยทุกคนโอเคทุกคนผมอยากเห็น skill ของซากุระว่ะผมว่าผมลองเอาซากุระมาวางตรงนี้ก่อนดีกว่าทุกคนนะครับ <laughs> อยากเห็น skill จริงๆนะเดี๋ยวผมอัพก่อนอันดับแรกปุ๊บอันนี้ยัง skill เดิมปะน่ายัง skill เดิมนะครับ skill ต่อยพื้นนะครับตอนนี้แล้วก็อัพขั้นถัดไป ซากุระตีไม่แรงเลย เป็นแบบตัวประกอบให้ครบทีม7อะตอนนี้ให้พวกผู้ชายแบกก็พอนะครับเฮ้ยก็ยังต่อยพื้นอยู่นะครับ skill นี้ skill ถอยเฮ้ย skill เปลี่ยนแล้วครับทุกคนเป็น AOE แบบใหม่นะครับ เชดก็คือเป็น skill แบบหายตัวหรือว่าลอยเข้าไปนะครับแล้วก็ต่อยพื้นให้พื้นแตกแล้วก็สร้าง damage อะไรประมาณนี้นะครับก็ยังไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรมากมายครับแต่อัพต่อมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมขั้นนี้ขั้นก่อนเต็มนะครับน่าจะ skill เดิมโอเคครับขั้นก่อนเต็มก็ skill เดิมนะครับแล้วก็ขั้นนี้ขั้นสุดท้ายครับ อัพตันปุ๊บอัพตันก็ยัง skill เดิมเหรอแต่ว่าก็เพิ่มวงมาอะไรเงี้ยนะครับวงใหญ่ขึ้น โอเคครับซากุระก็ประมาณนี้นะครับไม่ได้มีอะไรแบบหวือหวามากโอเคทุกคนตอนนี้นะครับเดี๋ยวตัวแอร์ใกล้จะออกมาแล้วเดี๋ยวผมจะอัพซาสึเกะตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับให้สามารถตีตัวแอร์ได้นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าขั้นไหนนะสามารถตีตัวแอร์ได้เดี๋ยวดู skill ของซาสึเกะไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งมาดูใหม่ไงนะเพิ่งมาดู All Star อาจจะยังไม่รู้จัก skill นะครับใครที่รู้แล้วก็นะรอเพื่อนๆด้วย <laughs> อันนี้ก็ยังเป็น skill เดิมครับ skill ลูกบอลไฟลูกบอลเพลิงแต่อัพต่อไปครับอันนี้เปลี่ยนยังไม่เปลี่ยนครับเฮ้ยเปลี่ยนแล้วว่ะ เฮ้ยเริ่มกลายเป็นซูซาโนโอแล้วครับขึ้นชื่อแล้วเยลลูซูซาโนโอมาแล้วนะครับอันนี้เป็นซูซาโนโอที่ปล่อย เพลิงอะไรนะเขาเรียกเพลิงอะไรนะ ที่มันเป็นเพลิงสีดำแล้วก็จะไม่หยุดไหม้จนกว่าศัตรูจะตายอะไรเงี้ยครับจนกว่าศัตรูจะมอดไหม้ไปกับเพลิงนี้นะครับเพลิงสุริยา น่าใช่นะเพลิงสุริยานะครับชื่อของมันนะครับเฮ้ยแต่ว่าเอ้าตัวเองไม่ตายเหรอเอ้าตัวเองไม่ตายเฉยทุกคนผมอัพต่อดีกว่าโห 80,000 อะ ราคา 80,000 เอาเวรกรรมแล้วยังตีตัวแอร์ไม่ได้เฉยทุกคนอะไรกันครับเนี่ยหรือว่าผมต้องเรียกอาจารย์มาช่วยวะเอ้าทำไงนะมันถึงตีตัวแอร์ได้ทุกคนเอาผมผิดพลาดอะไรกันเนี่ยโอ้โหโดนด่าอีกแล้วเดี๋ยวน้องๆก็บอกโอ้พี่อ่อนจังไม่รู้เรื่องเลยเดี๋ยวผมวางอาจารย์คาคาชิก่อนแล้วกันนะครับทุกคนผมวางอาจารย์ตรงนี้แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเราเรียกซูซาโนโอะมาเลย นี่ซูซาโนโอของอาจารย์คาคาชิเชลลูตอนนี้เรามีซูซาโนโอ2ตัวนะครับก็คือตัวสีม่วงกับตัวสีนี้นี่ใช้อาจารย์คาคาชิจัดการแทนนะครับตอนนี้เชดโคตรเท่โคตรจะเท่อะโอ้โห ซูซาโนโอยืนข้างกัน2ตัวนี่คือแบบ สุดจัดไม่รู้จะบรรยายยังไงโคตรเท่อะเท่สุดๆเอาเรื่องโอเคฮะเราก็ระหว่างนี้อัพบลูมาไปก่อนนะ นี่เรายังจัดการตัวแอร์ได้นะครับตอนนี้เพราะว่าตราบใดที่เรามีอาจารย์คาคาชินะอาจารย์คาคาชิก็จะจัดการตัวแอร์ให้นะครับแต่ว่าข้อเสียของอาจารย์คาคาชิคือแม่งมันซูมมันอะไรไม่ได้ไงเชลูออสตาซูซาโนโอไม่โคตรเท่เฮ้ยตัวแอร์พวกเองอะคิดว่าเองจะรอดได้เหรอวะนี่เจออาจารย์คาคาชิหน่อยเป็นไงโอเคตอนนี้บูมาผมก็ตันเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจอดอาจารย์คาคาชิไปก่อนดีกว่าวะจอดซูซาโนโอตัวนี้ไปก่อนนะครับลงก่อนมันว่ามันลงยังไงวะอ๋อ E นี่ลงก่อนปล่อยซูซาโนโอไว้ก่อนโอเคครับทุกคนตอนนี้ตัวหาตังผมก็ครบหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เราจะอัพซาซึเกะนะครับให้ตันก่อนนะครับเฮ้ยไม่ให้ตันเดี๋ยวเอาแบบขั้นลองๆก็พอนี่เฮ้ยตอนนี้ skill เปลี่ยนแล้วครับ skill นี้เปลี่ยนแล้วสามารถตีตัวแอร์ได้แล้วนะครับในขั้นนี้นะครับทุกคนเป็น ตัดสายฟ้านะครับโดยการใช้ผ่านร่างของซูซาโนโอนะครับแม่งโคตรเท่อะทุกคนเท่จัดจัดบอกเลยว่าเท่ฝุดๆไปเลยอ่ะเราก็อัพต่อแล้วกันนะครับให้ซาสึเกะเนี่ยจัดการตัวแอร์แล้วก็วงจะได้ใหญ่ขึ้นนะตอนนี้คือวงมันเล็กมากนะครับนี่ครับก็ยังเป็น skill เดิมอยู่นะครับตอนนี้เป็น skill ตัดสายฟ้านะครับอ่ะตังมาและอัพซาสึเกะขั้นต่อไปเฮ้ยเดี๋ยวผมว่าผมพักซาสึเกะไว้ก่อนดีกว่าวะเพราะตอนนี้ซาสึเกะแม่งยังไงก็เอาอยู่นะครับตัวเดียวแต่ว่าผมจะสร้างเป็นนารูโตะเพิ่มแล้วกันทุกคนก้าวหางมาแล้วน้องๆวงโคตรใหญ่ใหญ่ฟัดใหญ่ครับตอนนี้บอกเลยแต่ซาสึเกะก็ไม่ยอมให้บอลมานะนารูโตะก็ไม่ค่อยจะได้ตีเท่าไหร่ตอนนี้นี่ครับจิงจอกก้าวหางมาแล้วเชดโอ้โห skill อลังการสัตว์อลังการสุดๆ ตอนนี้นะครับตังก็เกินมาหน่อยแล้วเราอัพซาสึเกะต่อดีกว่าครับทุกคนเดี๋ยวผมคิดว่าผมจะสร้างนารูโตะแบบขั้น1 ล้านก่อนดีกว่าทุกคนเพราะซาสึเกะแม่งวงใหญ่ไปแล้วว่ะนารูโตะไม่ค่อยได้โชว์ power เท่าไหร่ตอนนี้เราจะไม่ยอมให้ซาสึเกะโชว์ power คนเดียวนะครับโอเคแล้วครับทุกคนที่ wave 36นะครับผมสามารถเก็บตังค์ได้1 ล้านแล้วนะครับผมก็จะอัพนารูโตะนะครับให้ขึ้นขั้นสุดท้ายเลยทุกคน นี่ damage โคตรจะโหดนะครับเพื่อให้นารูโตะเนี่ยตีช่วยซาสึเกะนะครับนะให้วงมันเท่าๆกันนารูโตะจะได้แบบออก skill บ้างอะไรเงี้ยครับทุกคนมาดูครับดูมุมนี้แม่งโคตรเท่ นี่ครับซาสึเกะยืนเคียงข้างกับนารูโตะนะครับ นี่ครับบอลสัตว์หางปัง โคตรจะโหดมาต่อด้วยซูซาโนโอะเชลูไอ้เชี่ยมุมนี้แบบโคตรเท่ผมบอกเลยแล้วก็มีอาจารย์แบบมีอาจารย์คาคาชิยืนอยู่ข้างหลัง แม่เป็นอะไรที่แบบสุดจัดจริงๆว่ะทุกคนเอาละครับทุกคนตอนนี้นะครับ wave 43 นะผมก็เก็บตังค์ได้ครบ 600,000 แล้วนะครับเราก็จะมาอัพซาสึเกะให้ถึงขั้นสุดท้ายกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาดูกันว่านะครับซาสึเกะเนี่ย skill จะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับไม่เปลี่ยนว่ะ <laughs> แค่วงเพิ่มขึ้นครับแต่ว่า skill ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็ยังเป็นตัดสายฟ้าเหมือนเดิมนะ โอเค ตอนนี้นะครับนารูโตะกับซาสึเกะอย่างละ1ตัวนะครับเราก็อัพตันไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวต่อไปนะผมขอวางเป็นซากุระก่อนละกันทุกคน <laughs> ซากุระเหมือนจะไม่มีงานเนี่ยเดี๋ยวผมวางซากุระให้เสร็จก่อนละกันนะครับทุกคนแล้วก็ค่อยไปอัพตัวใหม่นะโอเคนะครับทุกคนตอนนี้กองทัพของซากุระผมก็อยู่ตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาอัพให้อาจารย์คาคาชิต่อแล้วกันนะครับเพราะว่าลูกศิษย์เนี่ยอัพตันกันไปหมดแล้วนะครับตอนนี้เหลืออาจารย์นะโอเคแล้วก็มาอัพอาจารย์นะครับตอนนี้อาจารย์ damage 200,000แล้วนะครับทุกคนผมบอกเลยว่าทีมนี้มันเป็นทีมที่มันสุดเกินอ่ะแบบสุดจัดประหลัดบอกจริงๆเป็นทีมที่แบบ damage แม่งล้นล้นมากๆอ่ะล้นแบบล้นโลกไปเลยอ่ะสุดขอบโลกไปเลยทีมเนี้ยแต่ว่าถ้าเราสามารถแบบมีตังเยอะแล้วก็วางตัวได้ครบเนี่ยคงจะแบบสุดจัดมากๆกว่านี้นะครับโอ้โหค่าสุดท้ายของอาจารย์คาคาชิก็ 800,000ครับ 3-4 ลูกศิษย์อาจารย์นี่คือแบบไม่ทิ้งกันเลยนะครับแบบความโหดความอะไรเนี่ยหู ดูภาพนี้โอ้โหภาพนี้แม่งโคตรนัวฮะโอเคแล้วครับทุกคนตอนนี้ผมก็เก็บตังค์ครบ 800,000แล้วนะครับที่ wave 55 นะเราจะอัพอาจารย์คาคาชิให้เต็มก่อนแล้วกันนะครับโอ้โห damage ตันอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย 400,000นะครับก็ไม่เยอะมากแต่ว่าอาจารย์คาคาชิคือเราเลือกได้ไงว่าเราจะตีตรงไหนนะครับแต่ว่าอาจารย์คาคาชิเนี่ยคือแบบเลเวลน้อยไงนะครับอาจจะ damage น้อยไปนิดนึงโอเคตอนนี้คือมันยังไหวอยู่นะครับนารูโตะกับซาสึเกะเรายังไหวอยู่ผมก็จะวางอาจารย์คาคาชิไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เราจะเดินอัพเอาจะได้ง่ายนะครับตอนนี้ผมว่าผมจะอัพซาสึเกะขึ้นก่อนแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้ซาสึเกะถือว่าเป็นกำลังหลักเลยนะครับเพราะว่ามันสามารถตีตัวแอร์ได้ด้วยนะครับเราต้องเอาตัวที่สามารถตีตัวแอร์ได้นะครับออกมาช่วยนะตอนนี้นะครับซาสึเกะก็ damage อีกตัวหนึ่ง 500,000แล้วนะทุกคนแสดงว่าเรามี damage ที่ทำกับตัวแอร์ประมาณ 1.5 ล้านนะครับแต่ว่าตัวแอร์ตัวเนี้ย โอ้โหเลือดเริ่ม2.8 ล้านแล้วว่ะเริ่มหนักแล้วว่ะเริ่มหนักแล้วตอนนี้นะครับอาจารย์คาคาชิต้องมาแล้วดิรออะไรล่ะขึ้นซูซานุโอด่วนนะครับตอนนี้ต้องทำ damage ตอนนี้ทุกคนผมขอปิดเอฟเฟกต์ก่อนนะเพราะว่ามันนัวเกินไปนะครับน่าจะดีขึ้นนะครับน่าจะทำให้เราเห็นมอนได้ชัดขึ้นนะครับแล้วเราก็อัพซาซึเกะเพิ่มนะครับเพราะว่าตอนนี้ตัวแอร์ไม่ค่อยจะมีปัญหาเท่าไหร่เว้ยไม่มีปัญหาตัวล่างมากกว่าผมก็จะวางนารูโตะเพิ่มแล้วกันครับทุกคนเพื่อให้นารูโตะช่วยกันตีนะครับเพราะว่านารูโตะเนี่ยมัน damage แรงมากนะครับทำ damage กับตัวล่างได้แรงมากโอเคตังมาแล้ว ไหนวะนารูโตะที่เราอัพค้างไว้ในขั้น100,000โอเค ไป400,000ให้หมดตอนนี้ผมไม่สนความสวยงามแล้วเพราะมันอยู่ไกลนะครับขี้เกียจลงอาจารย์คาคาชิไม่สนความสวยงามอะไรทั้งนั้นตอนนี้นะครับจัดการอย่างเดียว wave 65แล้วว่ะทุกคน65ก็เหมือนยังชิวๆอยู่เชียโคตรเสียวเลยทุกคน wave 66แล้วอ๋อ wave 66อาจารย์คาคาชิสู้สู้สู้ๆครับจานสู้ๆครับจานอาจารย์คาคาชิต้องเอาอยู่นะครับจานมอนตัวเดียวจาน โอเคโอ้โหโอ้โหแม่งโคตรนัว ผมว่าไม่น่ารอด 6-7 แล้วมั้งเนี่ยเชียผมว่าผมสร้างนารูโตะตรงนี้ดีกว่าทุกคนเอาไว้รับมือข้างหลังโดยเฉพาะนะครับเพราะตอนนี้มอนมันมาข้างหลังกันหมดแล้วไหวปะนารูโตะเฮ้ยนารูโตะช่วยได้นะ ช่วยได้อยู่ช่วยได้อยู่ ถึงจะไม่มากก็ตามตอนนี้ว่า67แล้วเวล67แล้วโอ้ยเอ้ยอาจารย์คาคาชิสู้ๆ68ได้ป่าวะ เฮ้ยได้รอดรอดรอดอาจารย์คาคาชิช่วยด้วยเอ้ยเหี้ย67เรียบร้อยครับทุกคน โดนไปที่ wave 67นะครับ เรียบร้อยเลยก็ damage 2B ด้วยนะ damage 2B ด้วยเมื่อกี้โอเคละครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับการพานินจาทีม7ไปลง Infinity นะผมบอกเลยนะครับว่าณเวลานี้นะครับ EP นี้เป็น EP ที่ผมชอบที่สุดเว้ยเพราะว่าผมเนี่ยชอบนารูโตะมากๆเหมือนกันนะครับแล้วก็ชอบแบบเป็น FC ทีม7เหมือนกันก็เลยแบบชอบคลิปนี้เป็นพิเศษนะแล้วก็แบบทีมงาน All Star เขาทำเอฟเฟกต์ได้แบบสวยงามมากๆนะครับแต่ไอเรื่อง wave เท่าไหร่ไม่รู้อะแต่ว่าเรื่องความสวยงามความเท่มาอันดับหนึ่งแน่นอนนะครับสำหรับทีมนี้นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Bew PaKorn ด้วยนะครับส่วนใครที่อยากดูทีมไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมจะพยายามหาตัวมาทำให้ทุกคนดูให้ได้เลยนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับวันนี้ก็บ๊ายบายเจอกัน